สวัสดีค่ะ Hello สวัสดีค่ะ ที่เมืองไทยนะคะ พ่อแม่ทางบ้านพี่น้องทางบ้านเรานะคะ เมืองไทยเชียงตุงด้วยนะคะ Dạ xin chào, xin chào người Việt Nam. สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี เอ้ยอะไรกับทรงผมเนี่ยหนิง <laughs> ร้อนนะหนิงอ่ะถ่ายคลิปใช่ไหมไฟอะค่ะ มันก็ส่องหน้าเนาะ มันก็จะร้อนร้อนนิดนึงนะคะ วันนี้นะคะหนิงมาดื่มกาแฟค่ะ กาแฟนะคะ Hello hello. Uống cà phê kìa mọi người. Cà phê, cà phê. หนิงถ่ายคลิปนะก็ลำบากเหมือนกันนะคะ ไฟอะค่ะส่องใส่หน้าใช่ไหมคะ Hello ดื่มกาแฟนะคะ หอม หอมมาก Uống cà phê, cà phê cũng còn dẻo giật tiền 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 tiềnนะคะ นี่ อายกาแฟก็ยังออกอยู่เลยนะ เห็นไหม หอมชื่นใจ ตอนนี้เหมือนแบบว่าซีเก <laughs> เกียงเกียง คุณเล่นพูดเล่นเชสค่ะ ขม กาแฟขม แต่ก็มีแรง <laughs> กาแฟขมนะคะ ก็มี เขาเรียกว่าอะไร มันก็มีแบบว่าอะไรอะ มีแรงนะคะ ทำให้เรา Nó sẽ có năng lượng nha mọi người. Mình uống cà phê vô chút xíu á, cà phê nó vô máu nha, vô máu mình xíu và nuôi trái tim mình <laughs> tập bụp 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 xong rồi và nuôi cái não trí óc mình nha. Thế xong rồi cảm thấy là mình đã la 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 nóng hổi, nóng hổi. <laughs> Cảm thấy mình má kêu bằng gì, nó má có sức năng lượng, có energy tốt tốt với có sức nha mọi người. Vì là nếu mà mình nghiện cà phê, mình không phải là nghiện cà phê đâu, phải không?
Không biết bị nghiện hay không, thì nếu mà em một ngày em uống một cữ thôi nha mọi người. สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านเราทางเมืองไทยทางเชียงตุงทางทุกๆที่ทุกๆทั่วโลกด้วยนะคะ <laughs> Cheers นะคะ กาแฟแบบนี้นะหนิงชอบตอนนี้นะคะ ตอนเช้าๆกาแฟไม่ใส่นมไม่ใส่น้ำแข็งไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่อะไรทั้งนั้นนะคะกาแฟร้อนๆนะคะกาแฟชงกับน้ำร้อนอย่างเดียวนะคะมันก็จะดีต่อสุขภาพร่างกายของเรามากๆค่ะ ใช่ใช่เลย ดีมากๆนะคะหนิงรู้สึกว่าหนิงดื่มกาแฟเนี่ยค่ะ รู้สึกว่ามันดีต่อร่างกายของหนิงจริงๆนะหนิงก็มาบอกต่อๆกันนะคะถ้าเกิดว่าใครแบบว่าดื่มได้หนิงก็ยินดีนะยินดีกับคนคนนั้นด้วยค่ะ <laughs> ตอนเช้าๆเราพูดคุยกันค่ะดื่มกาแฟเสร็จแล้วก็ หลายๆอย่างเนาะคุยกันนิดๆหน่อยๆหรือว่า ทำมาหากินขอให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะขอให้โชคดีโทรศัพท์ อะไรนะ สมาร์ทโฟนเหรอของหนิงนะกำลังชาร์จอยู่นะคะ เอ๊ะไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่สิ เขาเรียกว่าอะไรนะ หนิงลืมไปแล้วค่ะ นี่หนิงลืมไปละภาษาเวียดนามผมไม่รู้อะไร วันนี้วันที่ 21 10 giờ rưỡi. Hôm nay đã bây giờ 10 giờ rưỡi nha, 21 tây rồi, tháng 2 à mọi người. 10 giờ rưỡi là em hồi nãy á, buổi sáng á, em dậy phải không? Làm này làm kia, đi tắm, đi gội đầu, làm tóc cho đẹp, pha cà phê, quét nhà, mở cửa tiệm, mở cửa salon, xong rồi lau, hút bụi, lau nhà, đủ thứ tôi trò hết. <laughs> สวัสดีค่ะ เกิดเป็นผู้หญิงนะคะ เขาเรียกว่าอะไร เกิดเป็นผู้หญิงเนี่ยค่ะ มันต้องทำสวยด้วย การบ้านก็ต้องทำ เงินก็ต้องหาอีกนะ โอ้ย อะไรขนาดนั้นหนิงเอ้ย หนิง หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ เพราะว่าชีวิตตัวเราเองเราต้องรับผิดชอบของตัวเราเองนะ Mỗi người sao rồi, buổi sáng sẽ làm như thế nào? Em thì bây giờ làm đủ thứ đủ trò đủ chuyện hết nha mọi người nha. Đây tóc em. Ai, nóng, nóng quá, nóng quá Định ơi, cột tóc lên không? Ừ. Cột tóc lên vậy cho mát mẻ. Mát mẻ. <laughs> Nói chuyện không biết có lịch sử không nè. Cho mát. Ừ.
ทุกท่านเป็นไงกันบ้างเนาะ Em sẽ làm điều điều. <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีเนาะ สวัสดีนะคะ ทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านเนาะ ตอนเช้าๆ คิดสิ่งใดขอให้สมหวังปรารถนา ขอให้เฮงๆ ปังๆ กันทุกๆท่าน มีเงินมีทองกันเยอะๆเนาะ ยังไง ยังไง ยังไงหนิง จะทำแบบไหน ทำแบบนี้มันก็เวอร์ไปนะ <laughs> ไม่ละ ไม่ละ ผมหนิงนะ เห็นไหม สีนู่นสีเนี่ยค่ะ ทำตลอดค่ะ เพราะว่าหนิงอ่ะเป็นคนที่แบบว่าชอบทำสีผมมากมากมากนะคะ Dạ xin chào nha, xin chào mọi người ơi. Em đang nói á, em là thích nha, thích nhuộm tóc lắm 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 luôn á. Tóc em á, lúc màu này màu kia, màu đủ thứ đủ trò nghe, bla bla bla. Nhiều người muốn theo em, theo không kịp. <laughs> Em ở đó bữa nay thấy em mặt mũi vậy, ngày mai là tóc em thay đổi liền. <laughs> Ừ. Uống cà phê. Bữa nay là วันนี้นะคะหนิงเอาน้ำที่ในตู้เย็นมาดื่มแบบนี้เองนะ ปกติหนิงก็จะดื่มน้ำซื้อน้ำขวดใหญ่ๆมาค่ะ อากาศร้อนเนาะ หนิงนะ ทุกๆปีหนิงก็ต้องมีแบบว่าทำนู่นทำนี่นะ ตอนนี้หนิงชอบทำแบบว่าโซเชียลค่ะ ชอบถ่ายคลิปนะคะ ชอบทำวิดีโอ ชอบถ่ายคลิปนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบหนิงนะ ก็กดไลค์ให้หนิงด้วย ติดตามให้หนิงด้วยกันแล้วกันเนาะ เป็นกำลังใจนิดๆหน่อยๆให้หนิงค่ะ หนิงก็ไม่ย่อท้อนะคะ ตอนนี้นะคะ ใครๆก็ทำคลิปกันเนาะ บางครั้งคือเราทำนะ ถ้าเกิดว่าสร้างรายได้ได้นะ หนิงก็จะดีใจมากมากๆเลยค่ะ Dạ xin chào nha em Ti nha, tại sao là em phải quay video và là nói chuyện với mọi người phải không? Em làm content, content này là cái gì? Content này là mình ở trong xung quanh nhà mình á, mình không cần đầu tư có nhiều, mỗi ngày mình cũng ăn cơm phải không? Mình cũng là lấy cái điện thoại quay video chút xíu đi, phải không? Mình tung cái lên, mình đang xây kênh nha, xây kênh Facebook của em vậy thì em cũng tương lai em cũng muốn kiếm tiền từ ở trong Facebook. Thì nếu mà ai muốn làm Facebook là kiếm được tiền nha mọi người, làm ơn nha, đừng có bỏ nhạc nha, bỏ nhạc vô là nó vi phạm trong Facebook nha mọi người. Thôi, quay clip origin tiếng của mình vậy nè. Rồi bye bye. สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ Dạ, xin chào, สวัสดีทุกๆ ท่านนะคะ พ่อแม่พี่น้องทางบ้านเรานะคะ ทางเชียงตุง ทางแม่สายนะคะ ทุกๆ ท่านนะคะ ขอให้น้องๆ ทั้งหลายและแม่ๆ ทั้งหลายคิดสิ่งใดขอให้สมหวังปรารถนา มีสุขภาพที่ดีๆ นะคะ Dạ, xin chào và chúc mọi người luôn luôn có nhiều sức khỏe và vui vẻ, hạnh phúc, bình an, thành công, may mắn trong công việc của mình.